ดกมากๆเลย เก็บทั้งอ่อนๆแบบนี้แหละค่ะ คือการจะเก็บ แบบส่งลูกค้านะคะ มีคนสั่งนะคะ เขาเอาไปดองค่ะ นี่ค่ะ รสชาติเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวๆนะคะ องุ่น สายพันธุ์อะไรจำไม่ได้แล้วค่ะ ปลูกนานมากแล้ว มากๆเลย นี่พวงนี้เดี๋ยวเราต้องจัดการตัดทั้งหมดเลยค่ะ อืม ลูกสวยๆนะคะ สวยพวงๆเลยอ่ะ ลูกเขาเริ่มโตแล้วนะคะเพื่อน ช่อนี้สวยมากเลยอะ เริ่มโตเริ่มจะใกล้สุกแล้ว แต่ว่าเรามีเยอะค่ะ เรากินไม่ไม่หมดหรอกสุกนะคะ แล้วถ้าขายแบบสุกมันคง เราไม่ได้เป็นแบบว่า สวนองุ่นแบบฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย คงไม่มีใครซื้อนะคะ เราก็เลยขายตอนเขียวๆเนี่ยแหละค่ะ โอ้โหพวงนี้ พวงนี้ดู ป๊าด ป๊าดดู ดูเพื่อน โอ้ตายกล้องเนี่ย ดูนะคะ สวยงามนะคะ องุ่นเขียววน เก็บองุ่นวนไป อันนี้ไม่ใช่องุ่นเขียวนะคะ เป็นองุ่นอ่อนนะคะ คือมันยังไม่สุกมันจะเปรี้ยวนะคะ ไม่ใช่องุ่นเขียวแบบบ้านเรานะ ที่มันสุกแล้วก็ยังเขียว ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือ สุกแล้วมันจะเป็นสีม่วงค่ะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะลูกมันติดพื้นมันจะ มีแบบแผลๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้มะระก็เริ่ม มะระเริ่มออกลูกออกดอกออกลูกนะเพื่อน เห็นไหมคะนี่มะระขี้นกนะคะ นี่ สวยงามยอดก็สวยนะคะ ยอดก็กินได้ค่ะ ขมๆดีนะคะ นี่ ที่ลุงทำไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ดอกบานเช้า ลุง ปลูกไว้นะคะเพื่อนนี่เริ่มเลื้อยละ โอ้โห เดี๋ยวเราเฝ้ารอ ดูดอกนะคะ นี่ก็จะเป็นกุหลาบค่ะ การมาลงฝั่งนี้นะ เดี๋ยวจะต้องรื้อไอ้นี่ออกนะคะ รื้อ อะไรนะ บัวบกออกนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรายังไม่ได้ปลูกกันเพื่อน ผักบุ้งก็งามงามนะ อือหือ ถั่วฝัก ฝักแรกคันเพื่อนมาแล้ว ถั่วฝักยาวฝัก ฝักแรกนะคะนี่ค่ะ นี่ใบมันเยอะมันก็เลยมองไม่เห็นเนี่ย แต่ถ้าเริ่มแก่แล้วเราต้องกินตอนนี้เพื่อน นี่นะคะ ใบมันบ้าใบนะคะเพราะว่าการใส่ปุ๋ยไป ลืมนะคะ นี่ นี่เอากะเพรามาลงนะคะ เหมือนใบเขาจะ อากาศร้อนหรือเปล่าเนี่ยเหมือนใบเขาจะแห้งๆนะเพื่อน นี่เพื่อนๆแตงโม แตงโมลูกแรกแตงโมลูกแรกแห่งปีมาแล้วลูกใหญ่ด้วยประมาณ ห้าหก กิโลนะคะ อันนี้คลุมเน็ตไว้นะคะเพราะว่า ไม่งั้นเขาจะ อีกาจะมากินลูกนี้จะรอดอีกาหรือเปล่าเนาะเราต้องปิดปิดไว้แบบว่า ไม่ให้เขาเห็นนะเนี่ยลูกแรกเพราะว่า ลูกก่อนๆนะถูกอีกาชิงกินไปแล้วนะคะ อ่า รอไปก่อนค่ะ น่าจะยังไม่โอเคนะน่าจะยังไม่สุกนะ ดอกดาวเรือง ญี่ปุ่นค่ะกุ๊บกิ๊บน่ารักนะคะ งอนไก่กันเพื่อนนี่ฤดูร้อนบ้านเราต่างจังหวัดสมัยเด็กๆปลูกนะคะ ดอกงอนไก่จ้ะ ดอกกรอจิโอรัส งอนไก่ดอกดาวเรืองไอ้ดอก บานไม่รู้โรยนะคะบานไม่รู้โรย ชบา จีนดอกใหญ่นะคะสีชมพูเมื่อกี้สีแดงเนาะ ถูกฝนก็เลยแบบว่า แบบนี้นะคะ ตะวันก็มีนะแต่เหมือนจะหมดวาระเลยค่ะเพื่อน ลายนี้ก็สวยดีเนาะ อะไรไม่รู้เป็นดอกไม้หรือเปล่าเพื่อน น่าจะเป็นต้นดอกไม้ ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้ของแม่ย่านะคะเนี่ย ดอกอะไรไม่รู้ นี่เป็นใบ ใบแข็งๆนะสวยดีอ่ะ นี่ใบแข็งเหมือนพลาสติกเลยแต่ว่าไม่ใช่นะ แข็งมากเหมือนพลาสติกเลยอ่ะ แต่น่าจะเป็นตระกูลพวกโกศลนั่นแหละค่ะเนี่ย นี่ฮะสวยดีเหมือนกันเนาะ เป็นดอกหญ้านั่นเพื่อนสีม่วงกันว่ามันสวยดี มันจะมีอยู่ที่หนึ่งอ่ะที่มันขึ้นเยอะๆมันแลดูสวยดีนั่นเพื่อนดอกหญ้านะ ดอกหญ้าหรือดอกปลูกไม่รู้นะ แต่มันเหมือนดอกหญ้า สวนแตงโมของแม่ย่านะเพื่อน คลุมไว้อย่างดีเน็ตดู โอ้โห ดอกไฮเดรนเยียไฮเดรนเยียหรือดอกไอไซนะคะ ก็แกตัดทิ้งแล้วนะเพื่อน ตัดพอมันออกดอกแล้วก็ตัดออก ปีหน้ามันก็ออกมาใหม่นะป่งมาใหม่ เป็นการดูแลตัดแต่งนะเพื่อน ลุงทำอะไร แต่ว่ากันยังไม่ได้มาเอาตรงนี้ไปปักชำเลย แต่ลุงปักชำ ปักชำไปแล้วนะ ปีนี้ก็จะปักชำแบบบ้านๆ
キュウリ植えたわ。
ถ้า ทำอะไร
キュウリ。
คิวคิวริ
新しいキュウリだ。
อ๋อ
だから。
ดูลุงปลูกแตงแต่ว่าปลูกที่เดิม
四つ植えた。
ได้เจ้าบูก็เลย
大丈夫。
นี่ค่ะ ก็ปลูกสี่ต้นปลูกที่เดิมนั้นเพื่อน แต่ว่าไม่ได้หลุมเดิมนะ คือเลื่อนมาอีกนิดนึงนะ เลื่อนมาแบบ ตรงเนี้ย ข้างบนอีกนิดหน่อยอ้าวติดถนน <laughs> เก็บแตงข้างทางนู่นลูกเดิมก็ยังมีนะสองสามลูก อันอันเดิมก็ยังมีนะนี่ค่ะ แต่ช่วงนี้เบื่อแตงละนี่นะคะ ก็ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะปลูกได้สองรอบนะ แตงกวา ถ้าเป็นที่อุ่นๆหน่อยก็อาจจะสองสามรอบหรือเปล่านะ แต่ที่นี่กระตัดปลูกได้สองรอบสองชุดนะ ช่วงเริ่มต้นสปริงกับช่วงนี้แหละ พอมันเริ่มจะวายแล้วก็ปลูกรอบสองค่ะ ก็จะได้กินช่วงประมาณอีกเดือนสองเดือนนะนะ ผักข้างบ้าน
もうゴーヤもトーラザミだ、ほら。
そうですね。出た。ゴヤ出た。小さい。
本当？
うん。見た。
見てない。
あ、見た。
早く朝が大きくならない。
อ่า นี่สวนผักของเรา เราก็จะปลูกแค่นี้แหละเพื่อน แค่นี้ก็ดูแลไม่หวั่นไม่ไหวหญ้า หญ้างอกเยอะมากเลย นานเพื่อนนี่นะ ทุกปีก็จะปลูกแค่ตรงนี้แหละ สำหรับกินแต่ปีปีปีต่อไปจะปลูกให้มัน เล็ก หมายถึงว่าจะปลูกอย่างละน้อยกว่านี้เออ อย่างผักบุ้งก็โอเวอร์เกินเยอะเกินไปนะ ก็จะปลูกกะเพราปลูกอะไรอย่างต้นสองต้นประมาณนี้พอ แต่เวลาเพาะเยอะๆมันออกแล้วมันก็ อยากมัน อยากปลูกนะเสียดายอะไรประมาณเนี้ย นี่ที่เพาะกะเพราเพียบเลยยังไม่ได้ปลูกแต่ก็ช่างมันเถอะนะคะ มันงอกดีอ่ะงอกดีเกินไปอ่ะ อ่า เพื่อน แล้วก็ไม่ได้มีเวลาโพสต์ขายด้วยเนาะ ผักบุ้งลุงเอาเผือกมาปลูกตรงนี้ อือขัดใจมากเลย เราไม่ชอบเผือกนะไม่ควรเอามาปลูกใกล้บ้าน <laughs> ไปปลูกตามทุ่งนาเลยโอเค นี่ค่ะสวนผักของฉัน ก็จะ สวนผักข้างบ้านนะคะ มะเขือเทศก็เริ่มวายแล้วค่ะเพื่อน เริ่มวายเริ่มแบบฝนตกหนักมันก็ ไปแล้วนะคะ เริ่มไปแล้วค่ะเพื่อนต้องมาเก็บเก็บไว้เนาะ เก็บลูกมันไว้ในตู้เย็นอะ อันเหลืองๆนี่ก็สวยดีนะคะ ดอกเขียวยะนะคะ นี่ก็เป็นสวนแบบบ้านนอกบ้านนอกอะนะ นี่ บ้านเราก็จะเป็นสไตล์เนี้ย สไตล์แบบรกๆหน่อยนะเพื่อน รกไม่หน่อยอะ <laughs> ดูยาก มาดูสวนผักแม่ย่าบ้าง ผักบุ้งก็ปลูกนะ ผักบุ้งปลูก นี่พริกหยวกค่ะ ย่านะคะ งามมันของเราเลย ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ผักบุ้งก็จะงาม ผักบุ้งชอบน้ำ นี่เป็นพริกหยวกค่ะ น่าจะเรียกว่าถั่วแขกเนาะ คือถั่ว ถั่วแบบเตี้ยๆแบบนี้กันไม่กินเลยอะ การว่ามันมีกลิ่น <laughs> เดี๋ยวคนชอบกินจะมาว่าเราอีก แบบเนี้ย ถั่วเขาเรียกถั่วอะไรไม่รู้ แบบนี้การไม่ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ไม่ค่อยอ่ะ มันมันแข็งอ่ะ เออ ไม่รู้ไปทำอะไรกินน่าจะอาหารญี่ปุ่นนั่นแหละ เพราะงั้นคนญี่ปุ่นเขาจึงปลูกอะนะ นี่ก็จะแบบ กลิ่นแรงๆเหม็นเขียวหน่อยนะคะ อันนี้เป็น ชุนคิกุดอกสวยนะคะ ชุนคิกุ ตั้งโอ้ดอกสวยดีค่ะ ช่วงนี้ก็เลิกกินแล้ว หมายถึงว่าหมดฤดูกาลกินแล้วนะ แต่ก็ยังก็ได้อยู่เนี่ยยอด กระเจี๊ยบแม่ย่าปลูกกระเจี๊ยบ ปีนี้เราไม่ได้ปลูกกระเจี๊ยบเลยค่ะ นี่ฮะ ปลูกกระเจี๊ยบค่ะหอมงามๆเลยนะจ๊ะ มาหักใบของแกทิ้งเนี่ยค่ะ จะได้เห็นถนัดถนัดนะคะ เริ่มออกแล้วเขากินอ่อนๆ แม่ย่าไม่มาหักสักที กินดิบก็ได้ค่ะ นี่แตงกวาคลุมแตงกวา คือแกก็คลุมไว้แบบสวนผักแกจะดูแบบคลาสสิกอะการว่า มันดูไม่เป็นพิธีการเท่าไหร่อะมันดูแบบว่า เออ แบบชาวบ้านชาวบ้านดีอะอันนี้นะคะ นี่อันนี้ก็แตงกวา เพิ่งออกอันนี้แกปลูกทีหลังนะเพื่อน แตงกวาประมาณเล็กๆประมาณเนี้ย ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยจะอร่อยนะคะ แตงกวาญี่ปุ่น เราก็มาเด็ดใบแกทิ้งเนาะนี่ แตงกวาญี่ปุ่นจ้ะเนี่ยแกทำสวนผักแบบคลาสสิกดีอะชอบอะ เหมือนความบ้านๆอะไรเงี้ยอืม สวนผักแม่ย่านะ นี่ อันนี้คือดอกอะไรไม่รู้อะเหมือนจะได้กลิ่นเลยค่ะเพื่อน กลิ่นเหมือนดอกลั่นทมอะไรเงี้ยเนาะ เป็น นี่มะเขือม่วงนะคะมะเขือม่วง อืม ดอกลิลลี่นี่สีสวยดีนะสีเจ็บมาก ข้างเล้าไก่การมีต้นหนึ่งนะคะแต่เดี๋ยวจะถอนมาปลูก ที่อื่นนะแต่นี่เป็นสวน สวน ขิงญี่ปุ่นตรงนี้ค่ะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูขิงญี่ปุ่นดิเขาออกหรือยัง เริ่มออกแล้วค่ะเพื่อน อันนี้ คือไปใช้แทนกระชายได้นะ กลิ่นมันเหมือนกระชาย เฮ้ยยังไม่ออกค่ะเพื่อน แปลกมาก เดือนสิงหา เดือนหน้านะคะ นี่ก็คือดงกิ่งญี่ปุ่นเขาเกิดง่ายนะคะ มันไปเกิดตรงหน้าบ้านตรงนั้นแบบโอ้โห แล้วการต้องดึงดึงออกอะดึงออกแล้วมันต้องดึงแบบช่วงนี้นะคะเพื่อน เพราะว่า ช่วงมันมี ช่วงมันมีรากมีอะไรเงี้ย มันคล้ายๆถอนรากถอนโคนอะ เออ โอ้ เดี๋ยวพาไปดูดอกลิลลี่สีส้มตรงนั้นก็สวยดีนะคะ เริ่มฝนตกแล้วค่ะ เดี๋ยวดูเสร็จแล้วก็ bye bye เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ บลูเบอร์รี่แม่ย่านะคะ ดำๆจ้ะ ดอก ดอกลิลลี่ นี่ก็สวยดีนะคะเพื่อนลายดี ลายดี เนาะ ลายชมพูเหลือง แต่งแต้ม ธรรมชาติ